อุทยานแห่งชาติตาดหมอกนะคะ ที่เพชรบูรณ์นะคะ วันนี้วันที่20เท่าไหร่30 ธันวาคม 2562บรรยากาศที่นี่ลมแรงมากเลยนะคะ
ติด
เราไม่ได้เตรียมการว่าจะมาที่นี่ แล้วมันเป็นทางผ่าน เราก็เลยเราจะไปภูเรือกัน แต่ว่าเราไปไม่ทันนะคะ เราก็เลยต้องแวะอุทยานแห่งชาติใดแห่งชาติหนึ่ง <laughs> มา เดี๋ยวจะพามาดูวิวนะคะ มันเป็นเหมือนแบบภูเขาขึ้นมาแล้วเป็นที่ราบข้างบนเนาะ เธอที่นี่แหละที่เราฝันไว้อะใช่ไหม <laughs> แล้วก็มี จะสามารถมองเห็นวิวได้นะคะ เมื่อคืนเนี่ยเป็นคืนแรกที่แบบ ลมแรงนะคะ แล้วก็หนาวด้วย แต่หนาวไม่มากเนาะ หนาวมากไหม
อืม
แต่ลมแรงมากเนาะ
ไม่มาก ใช่ใช่ เนี่ยก็ลานกว้างที่เธอฝันไว้เนี่ย
<laughs> สงสัย <laughs> สงสัยไอ้นั้นมันอยู่แบบหน่อยมันไม่ได้อยู่บนข้างบน แต่ที่ เป็น อะไรที่เยอะเลยเนาะ ลานดาว
<laughs>